เลิศไม่ประเสริฐเท่ากับความดีที่เราได้ทำแล้ว พรจากพระจากผู้นั้นผู้นี้ก็ดีอยู่แต่เป็นพรภายนอก ให้กำลังใจเราได้แต่พรภายในตัวเราเราต้องทำเอง ทำเองเห็นผลเองรับเองได้เองนะโยมนะเพราะฉะนั้นท่องคาถาไว้ว่าถ้าอยากจะได้พรอันประเสริฐ เป็นมงคลแก่ชีวิตของเราตลอดไปก็ขอให้นึกถึงพร คือความดีที่ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจนั่นแหละ เราสามารถให้พรกับตัวเราได้ตลอดเวลา โดยการคิดดีพูดดีทำดีให้จำไว้นะให้พรตัวเองให้ได้ตลอดเวลาอย่างน้อยเราก็คิดดีไว้ก่อน ถ้าพูดก็พูดดีถ้าทำก็ทำดีนี่แหละคือพรที่ดีที่สุดส่วนพรข้างนอกจากพระจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนั้นก็เป็นพรที่เสริม ให้เรานั้นมีกำลังใจที่จะ คิดดีพูดดีทำดีคือเสริมให้เกิดพรภายในแก่ตัวเรานั่นเอง ฉะนั้นหลวงพ่อและ คณะสงฆ์ทั้งหลายก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ท่านได้ใช้พลังงานของชีวิตเวลานาทีของชีวิตมาประกอบกุศลคุณงามความดีนามาละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส บุญกุศลคุณงามความดีมีประการทั้งปวงที่ชาวเราทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขอจงได้รวบรวมลงเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัยหนุนเนื่องนำส่งให้ชาวเราสาธุชนคนดีทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยอายุวันนะสุขะพละ มีปฏิภาณธนสารคุณสารสมบัติหากมีความประสงค์จำนงหมายต่อสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยศีลธรรมแล้วไซ ขอความสำเร็จสมดังมโนรสจงปรากฏแก่ทุกท่าน เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อาจารย์แม่ช่วยกันให้พรแปลสักหน่อยนะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงพ่อขอ